เรื่องนี้ต้องขยาย
เรื่องนี้ตั้งขยา ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าจอย
อรุณสวัสดิ์เค้ก
สวัสดีคุณผู้ชมทาง Nation TV IPM จานส้ม True Vision จานแดง แล้วก็คุณผู้ฟังทาง FM 102.0 Nation Radio คลื่นคนทำงาน และนี่คือรายการปากตลาด
ปากตลาดวันนี้อรุณสวัสดิ์เช้าวันพฤหัสบดี
ที่ 18 มิถุนายน
ใช่เลย
2557 นะฮะ
18หรือ19
18 เฮ้ย 19 ป่ะ เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะวันไหนก็แล้วแต่เราก็แจกแต่เสื้อนี่แหละเค้กเอ้ย
18 18 19 พรุ่งนี้
อ๋อเหรอเออถูกแล้วถูกแล้ว เอาพอช่างมันเถอะ
19 19
<laughs> ขี้เกียจจะแซว
19 19เสื้อ Nation TV 22 นะฮะ ส่งข้อความมาพูดคุยกันนะคุณผู้ชม ส่งมาแล้วส่งมาที่ 4240333 วงเล็บคำว่าทีวี
4240333
22 หน่อยนะฮะ
ใช่ใครเป็นแฟนคลับปากตลาดต้องมีไว้ใส่นะจ๊ะ
ใช่ 3 สี
ใช่
รายชื่อผู้โชคดีเมื่อวานขึ้นทางหน้าจอมาเลยนะฮะ ตอนนี้
นี
โอเคนะฮะ
่
คุณอะไรนะป้าจอย
คุณจุ๋มโพเจริญจังหวัดชลบุรี
ครับ
คุณพันชิตาจงมีสุขชัยโชคชลบุรี
ครับก็รับไป2ตัวนะฮะทีมงานจะโทรกลับไปถามสีถามไซส์กันไปส่วนวันนี้ก็ส่งข้อความมาคุยข่าวกัน
แล้วเค้กเอาขนมอะไรมาแต่เช้า
ขนมวันนี้ตักกี้มีเอามาแจกคุณผู้ชมอีกแล้วนะฮะก่อนจะเข้าสู่ข่าวสารต่าง
แหมป้าอยากจะเปิดกินถึงเลย
ไม่ได้ต้องแจกคุณผู้ชมอันนี้แจกนะฮะแจกวันนี้ตักกี้จะพาคุณผู้ชมไปชมลูกอม
อ๋อเหรอ
Made in Candy เป็นลูกอมแบบพิเศษคือว่าเวลาคุณไปสั่งซื้อเนี่ยเวลาเราไปซื้อของเนี่ยเราจะได้เป็นห่อแพ็กเกจมาแล้วใช่ไหมแต่อันนี้คือไปยืนไปสั่งแล้วไปดูเขาปั้นสดๆแล้วก็รับกลับบ้านมา
อุ้ยน่ากินน่ะ เฮ้ยเหรอ
ใช่
อันนี้จะแจกคุณผู้ชมด้วยนะคะถ้าใครอยากได้เดี๋ยวสักครู่แต่ว่าตอนนี้ตามตักกี้ไปที่ร้านขนมลูกหวานนี่เลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับตะกี้ในช่วงของมือทำรวย วันนี้ตะกี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับธุรกิจที่นำไอเดียมาใส่ไว้ในลูกอมกับ Made in Candy ซึ่งต้องบอกว่าธุรกิจตัวนี้นะคะได้สร้างความแปลกตาให้กับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาณห้างสรรพสินค้าเมกะบางนา ตื่นตาตื่นใจไม่น้อยกับการทำลูกอมของเขา มันจะเป็นอย่างไรและจะเจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวตามตะกี้ไปพบกับเจ้าของธุรกิจเลยค่ะ ไปเลย คุณผู้ชมคะและตอนนี้ตะกี้ก็อยู่กับเจ้าของธุรกิจ Made in Candy คุณวินผู้บริหาร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณวินคะ อะไรคือจุดเริ่มต้นของไอเดียธุรกิจ Made in Candy คะ
Well, Made in Candy is basically an experience for the customers, whereby what we actually sell is candy, but we actually let the customers see the entire process of us making the candy, and we're actually able to do names, numbers, logos, or basically anything that you want.
แล้วปัจจุบันนี้ค่ะ เรามี candy ตัวเนี้ยทั้งหมดกี่แบบคะ
Well, normally in the shop, we actually have about 34 designs. We actually have a lot more other candies that we do. We do candies for Christmas, we do candies for Valentine's Day, we do candies for Mother's Day, Father's Day, or even Chinese New Year. And we also do customized candies like for Starbucks, we do for SCB or Ferrari. We've done a lot of different kind of candies. So yeah.
พี่วินคะแล้วMade in Candy ตรงเนี้ยค่ะ เรามีทั้งหมดกี่สาขาคะ
All right, in Thailand, we have about 5 outlets right now. The 6th one is coming. So we've got Central World, Mega Bangna, Future Park, Fashion Island. We have our office over at Wong Wian Yai, and our 6th location right now is actually over at Siam One.
อ๋อ
So, which is going to be open end of this month. Yeah. And in the whole world, we actually have a few outlets over in the Philippines. We have some distributions going on in Singapore, and we're going to be going into Europe, the States, China, Korea, and Vietnam. Yeah,
ว้าว เยอะ มาก
so it's going to be a very busy year, yeah. Yeah.
โหแล้วทำไมถึงต้องเลือกมาเปิดธุรกิจในเมืองไทยคะ
Well, I think that the retail industry in Thailand is very robust. It's very healthy. People here and They like to enjoy an experience. If you understand, like a celebrity, they've got this very big thing with the celebrities. They enjoy the lifestyles. Most of your malls, they've got all the different facilities. You've got ice skating, movies. You can even tell like the interior and the design of the malls, very high standards. So when we came here, we felt like the retail industry was ready for our business concept, and it was true. So we had a very successful time here in Thailand.
Made in Candy ลูกอมไอเดีย นอกจากจะสร้างแรงดึงดูดให้ลูกค้าด้วยรสชาติ และลวดลายที่น่ารักแล้ว ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ การทำลูกอมโชว์กันแบบสดๆ ลูกค้าจะได้เห็นตั้งแต่ลูกอมยังเป็นของเหลวอยู่ จนค่อยๆ แข็งตัวกลายเป็นก้อน ถูกดึงออกมาเป็นเส้นเล็กๆ และกลายเป็นลูกอมแคนดี้ให้ทุกคนได้ชิมในที่สุด เดี๋ยวให้พี่วินฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
Well, what I think for most people who want to do their own businesses is that you really have to dare to go try, first of all, and two, you just probably have to think about what would make people happy, and you do an honest and basically do an honest business, and be able to be ensured that you provide quality products. That would be the basic core. And then after that would be to actually look at the trends and how you would actually wish to approach people, because there's so many ways right now these days. So first thing you have to do is you got to dare to do it. So yeah.
ในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วินมาก ๆ นะคะ
ขอบคุณมากครับตะกี้ครับ
ที่วันนี้เนี่ยให้เราได้มาเรียนรู้ถึงธุรกิจและมุมมองดีๆ จาก Made in Candy ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะตักกี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชม ติดตามช่วงของมือทำรวยได้ใหม่ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะคะ ตอนนี้ตักกี้และพี่วินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะ3ขวดที่อยู่ในมือคัพเค้กกับป้าจอยนะแจกคุณผู้ชมวงเล็บคำว่า candy หน่อย CANDY นะนี่ไม่ใช่ของถูกแล้วจะบอกให้อีกขวดเนี่ย
นี่ ฉัน
เห็นราคามีราคาบอก
กำลังดูราคา อันนี้120 เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันเป็นแค่น้ำตาลนะ
ใช่
เดี๋ยวมันเป็นน้ำตาลแล้วมันก็นวดนวดนวดแล้วเอามาทำให้สวยงามแล้วใส่ขวด120
เค้กนึกย้อนไปถึงที่อยู่ตามหน้าโรงเรียน คุณลุงปั้นรูปม้ารูปปลา
เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกขนมแบะแซ
ที่มันเป็นน้ำตาลใช่ไหมแล้วสีที่อยู่ตามช่องตามช่องลุงก็จับปั้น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 
เขาเรียกขนมแบะแซ น้ำตาลปั้น
นะฮะ
น้ำตาลปั้นทำเหมือนกันเลยเค้กแต่มันต่างกันที่ไหนรู้ไหม1
คล้ายๆกัน ฮะ
creativity 2 packaging
ถูกต้องนะฮะ
3ทำเล location
ชู
เขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่ในห้าง
เหนือเมกะบางนาเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ
แล้วคุณลุงเราอยู่ที่ไหน
หน้าโรงเรียน
ตามวัด
หน้าวัดหนังกลางแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถูกอันนี้ 100 อัพ
อันนั้น 20 อันนั้น 20กว่าจะได้ตัวหนึ่งนะตัวสัตว์อะเห็นไหมเขาปั้นอะสวยๆนี่คือความคิดสร้างสรรค์เห็นไหมเราบอกแล้วถ้าเป็นน้ำตาลเฉยๆราคาถูกกิโลละ20 30
ใช่ใช่ครับ ครับ ใส่ถุงแกงมัดเนี่ยอาจจะได้ถุงละ5 บาท
ใช่ไหม นี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมอยากได้ก็ส่งข้อความมานะฮะพูดคุยกันส่งมาที่ 4240333 อยากได้ลูกกวาด candy ก็วงเล็บ
เลือกต้องเลือก
candy CANDY ถ้าเกิดอยากได้เสื้อ Nation TV 22 ก็วงเล็บ TV 22 วงเล็บเยอะเบลอ
อุ้ยตาย <laughs> เธอจะแจกอะไรมากมายเนี่ย
มาที่เรื่องราวของข่าวสารของเราในวันนี้นะฮะเรื่องราวของการ
โอเค
ลักลอบขนไม้พยุงต่างๆ
เอาอีกแล้วเหรอ
โอ้โหป้าจอยงวดนี้นะฮะหลังจากที่มีการปราบปรามอย่างจริงจัง
นี่ คสช.เขาประกาศแล้วก็จะเอาจริงกับการจัดการทรัพยากรอ่ะ
แล้วพวกนี้ก็ยังขนกันอย่างต่อเนื่อง
ทำไม
ลักลอบกันอย่างต่อเนื่องไปที่จังหวัดแรกสุรินทร์
อันนี้ที่ไหน
ไปที่จังหวัดสุรินทร์ก่อนเลยนะฮะตำรวจเขาสนธิกำลังเข้าตรวจยึดไม้พยุงท่อนที่บ้านไม่มีเลขที่แห่งหนึ่งที่บ้านนาดีตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์หลังจากที่มีสายข่าวแจ้งว่าจะมีการลักลอบนำไม้พยุงท่อนจำนวนมากนะฮะมาซุกซ่อนเก็บไว้ยังบ้านหลังนี้พอตำรวจเข้าไปตรวจสอบเจ้าของบ้านนี่นะฮะยังสร้างบ้านไม่เสร็จก็จะมี
ตาย อ๋อมันทำบ้านหลอกไว้สิ
ผู้ชายคนหนึ่ง มี ใช่แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นลูกเขยบอกว่าผมเนี่ยเป็นลูกเขยของเจ้าของบ้านหลังนี้อายุ
ค่ะ
23 ปีตำรวจก็ไปตรวจค้นตรวจเจอนะฮะเป็นไม้พยุงท่อนความยาว 2 เมตร
ว้ายใหญ่โตเลย
หน้ากว้าง 6-10 นิ้วจำนวน 50 ท่อนป้าจอย
อุ้ยเค้กดูต้นมันดิ
ก็วางเนี่ย วางอยู่รอบๆบริเวณบ้านนะฮะบางส่วนก็ทำเป็นที่วางสิ่งของรอบๆบ้านเดินสำรวจตรวจสอบไปตรวจสอบมายังเจอไม้พยุงขนาดใหญ่ขนาด 3 คนโอบ
อือหือ
สูง 2 เมตรราคาประมาณ 1 ล้านบาทอีกท่อนหนึ่งปักไว้อยู่หน้าบ้าน
ต้นเป็นโอ้โหอายุเป็น100 ปีนะแบบนั้นน่ะ
ใช่ป้าจอยอ่ะเจอตามบ้านเสร็จปุ๊บก็เลยไปสำรวจตามสระน้ำต่างๆรอบหมู่บ้านเพราะว่ามีสายข่าวรายงานไว้ก็มีการลักลอบนำไม้พยุงนะฮะไปแช่น้ำไว้ตำรวจตรวจสอบพบเป็นไม้พยุงที่ซุกซ่อนไว้ใต้น้ำในสระน้ำห่างจากตัวบ้านที่ค้นเจอตอนแรกประมาณ
นั่นไง อือหือ เยอะไหมอ่ะ
900 เมตรนะฮะไปเจอไม้พยุงท่อนขนาดความยาว 2 เมตรหนา 6-10 เซนติเมตร
เฮ้ย
อยู่ในน้ำ 170 ท่อน
ตาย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 
เอามารวมกับที่เจอที่บ้านรวมทั้งหมด 220 ท่อน ประเมินค่านะฮะถ้าส่งไปขายที่ต่างประเทศจะมีราคาไม่น้อยกว่า 20 ล้านบาท
โอ้ยตายจะเป็นลมนี่มันทรัพยากรของชาตินะ
อันนี้คือไปตัดมาจากป่าเราเลยเนาะ
อีตาเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าไปไล่ซื้อมาจากชาวบ้าน
ครับ
ต้นละ 3-4 พันเอามาเก็บแล้วเอามาแช่น้ำเพราะไม่อยากให้ไม้แตกไง
อ๋อที่เคบอกว่าไปแช่ทำไมใช่ไหม
แต่ว่าเหตุผลของคนทำไม้บอกไม่ให้ไม้แตกแต่เหตุผลในแง่ของอาชญากรรมของฉันเนี่ย
ครับ ซ่อน
มันเอาไปซ่อน
เพราะอยู่ในน้ำอ่ะมันมีพื้นที่กว้างขวาง
มันไม่อยากให้เห็น
นะฮะที่สุรินทร์220
แล้ว
ต้น
ใช่
นะฮะ
มีที่อื่นอีกเหรอ
มีที่จังหวัดมุกดาหารนะฮะตำรวจอำเภอดงหลวงร่วมกับทหารเขาก็นำกำลังเข้าไปตรวจยึดไม้พยุงอีกจำนวนหนึ่งนะฮะไปตรวจยึดที่บ้านโคกยาวป้าจอย
โกรธจังเลย โกรธอ่ะ
ไปที่บ้านโคกยาวตำบลหนองแคนอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะฮะ
โอ้ย
สืบทราบมาว่าที่นี่มีขบวนการค้าไม้พยุงอยู่ก็ไปค้น
ค่ะ
ก็ไปเจอว่าซุกซ่อนอยู่ตามพงหญ้าริมร่องน้ำบริเวณที่นาของชาวบ้านเจอไม้พยุง23 ท่อนไม้ชิงชันอีก52 ท่อน นะฮะมูลค่าก็นับล้านอ่ะ
ไม้ชิงชันก็เดี๋ยวนี้มันก็เอาแต่ก่อนมันเอาแต่ไม้สักตอนสัก
ครับ
10-20 ปีก่อนอะมันเอาไม้สักทอง
ไม้ชิงโอเคพยุงเรารู้ว่าจะส่งไปประเทศเพื่อนบ้านชิงชันนี่เอาไปทำอะไรป้า
ชิงชันนี่ก็โอ้โหเค้กถ้าเค้กนึกไม่ออกเค้กไปดูระนาดที่เสียงดีๆเอาไว้ทำเครื่องดนตรีหรือว่าขลุ่ยดีๆเนี่ยเขาใช้ไม้แบบแพงๆแบบนี้แหละมันเสียงมันจะกังวานใสเลยนะ
อ๋อ ครับ อันนี้ก็ที่มุกดาหาร มีอีก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ที่อุบลราชธานีไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะตำรวจทางหลวงที่7เขาก็ตั้งด่านปกติป้าจอยสักพักมันก็จะมีรถคันหนึ่งขับมาเปิดนะเป็นรถกระบะนะฮะป้าจอยขับมาตามถนนทางหลวงหมายเลข24ช่วงกิโลเมตรที่283284ที่ตำบลหนองไหลอำเภอเมืองอุบลตำรวจเขาก็ตั้งจุดสกัดพอสกัดได้เสร็จปุ๊บไอ้รถคันนี้พยายามเร่งเครื่องหลบหนีแต่หนีไม่พ้นตำรวจสกัดไว้ได้แล้วก็ตรวจค้นในรถพบไม้พยุงทั้งหมด67
ค่ะ รถอะไร เหรอ ค่ะ
ท่อน
โอ้ยแม่เจา
สาร้ภาพคนขับบอกว่ารับจ้างขับรถนำไม้พยุงมาจากอำเภอน้ำยืนที่อุบลจะเอาไปส่งอีกคนหนึ่งที่มุกดาหาร
ค่ะ
นะฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งที่อุบลเหมือนกันนะฮะตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีเขาออกตรวจพื้นที่ตามนโยบายกวาดล้างของคสช.
โอ้โห
เขาก็เจอรถกระบะคันหนึ่งนะฮะขับผ่านมามีลักษณะต้องสงสัยว่าจะบรรทุกของมีน้ำหนักผิดปกติก็เลยเรียกให้หยุดเพื่อจะขอตรวจค้นแต่เขาไม่หยุดเร่งเครื่องหนี
นั่น
ตำรวจก็เลยขับรถไล่ตามแต่จังหวะที่ขับรถไล่ตามมีกระบะอีกคันหนึ่งมาขับตัดหน้าเพื่อสกัดกั้น
อ๋อ
แต่ว่าก็ไม่พ้นการหนีจับของตำรวจไปได้นะฮะ
โอ้ยดูน่ะเต็มเลยอ่ะ
จับได้ทั้ง2คันได้ผู้ต้องหา5คนนะฮะได้ไม้พยุงทั้งหมด29ท่อน
ดี ตายตาย
แต่ระหว่างจับกลุ่มมีการต่อรองบอกว่า
จะยัดเงินใช่ไหมล่ะ
จะยัดเงินให้ 100,000 ปล่อยพวกผมไปเถอะ5คนตำรวจบอกว่าไม่เอา
ดีเลยได้สองข้อหาเลย
เจอ2ข้อหานะฮะข้อหาขนไม้พยุงที่ลักลอบผิดกฎหมายรวมถึง
ติดสินบนเจ้าหน้าที่ด้วย
ติดสินบนเจ้าหน้าที่
แหมไอ้พวกนี้เนี่ยนะ ทำไม่ดียังไม่พอยังมาติดสินบนเจ้าหน้าที่อีก
ใช่ครับ
ขอให้ตายตกไปตามกันต้องช่วยกันสาบคือตอนนี้กฎหมายเอาผิดนะยากเหลือเกินเค้กแช่งมันเลยดีกว่า นี่ป้าไม่รู้จะทำยังไงกับไอ้คนพวกนี้แล้วนะ
คือเขาไม่ได้มองถึงในเรื่องของเวลาฝนมันตกหนักๆน้ำป่าไหลหลากมาแล้วคุณก็จะมาเรียกร้องว่าให้เข้าไปช่วยเหลือแต่คุณก็มาตัดไม้ทำลายป่ากันเอง
มันคิด ถึงแต่ตัวเองไงคนพวกนี้เนี่ยนะคิดถึงแต่เอ้ยฉันจะได้เงินเท่าไหร่20
ครับ
ล้านใช่ไหมไอ้บ้านแรกอะ
ครับ
20 ล้านแต่20 ล้านเนี่ยมันแลกกับอะไรมันแลกกับทรัพยากรป่าไม้ที่ เป็นของชาติของแผ่นดินนะ
ครับ
คุณผู้ชมรายงานสเปนตกรอบรู้แล้วค่ะเสียใจอยู่
สเปนกลับบ้านแล้วนะฮะตกรอบ
แชมป์โลกบ้าไปแล้วตกรอบแรก
เขาอาจจะอยากสร้างปรากฏการณ์อะไรขึ้นมาก็ได้ป้าจอย
มันเหลืออีกแมตช์หนึ่งถามน้องๆเนี่ยน้องๆบอกพี่เขาก็เตะดีนะแต่ลูกกลมๆมันจะเค้ก
เหรอ จริงนะฮะ
แชมป์โลกก็กลายเป็นตกรอบได
แม้ถ้าเกิดเขาเข้ารอบลึกๆแล้วเขาไปตกรอบตอนกลางๆข่าวจะเงียบไงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตกรอบเป็นทีมแรกข่าวจะดัง
้ อันนี้คิดบวก
นะฮะ
เค้กคิดดีนะ
ดีไหม
สวยแล้วก็ <laughs> สวยแล้วคิดดี
แต่ได้ข่าวว่าเขายังมีแมตช์เตะอีกแต่ว่าเตะไม่ว่าจะได้กี่ลูกก็ตามก็ตกรอบกลับบ้านอยู่ดีนะขอแสดงความเสียใจกับแฟนสเปนด้วย
มีอีกหนึ่ง ใช่ แล้วก็กลับมาที่เรื่องไม้พยุงเพราะว่าไอ้ตอนนี้เนี่ยนะเห็นล่าสุดที่คสช.ประกาศปะ
ฮะ
เขาบอกว่าจะต้องเขาเรียกว่าถลกหนังไอ้วงการค้าไม้เถื่อนเลยนะเพราะว่าบ้านเราเสียหายมาก
ครับ
แล้วก็ทรัพยากรป่าไม้ผืนสุดท้ายในโลกที่เป็นป่าพยุงเนี่ยมันจะหมด
แล้วพวกไม้สักมันยังเอาอยู่ไหมป้า
ไม้สักไม่เหลือแล้วเนาะ
ไม่เหลือให้ขนแล้วใช่ไหมป้ามันก็เลยเบี่ยงเบนมาที่ไม้พยุงแทนใช่ไหมื
ค อไอ้ไม้พยุงนี่ก็แปลกนะ
ฮะ
มันก็อยู่แถวแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเนี่ยนะอยู่แถวเยอะที่สุดเนี่ยจริงๆแล้วลาวแล้วก็เมืองไทยแล้วก็แถวเวียดนามมีน้อยหน่อย
ครับ ก็เลยมาออเดอร์บ้านเรา
ไม่มันไล่ตัดมา
โอ้โห
มันตัดมาตั้งแต่กัมพูชามันเฮี้ยนหมดแล้วไม่เหลือมันก็เหลือเมืองไทยที่เดียวแล้วเค้ก
ครับ ขอช่วยกันรักษาป่าไว้เถอะ
เพราะฉะนั้นมันก็มาเอาที่บ้านเราแหมอยู่หน้าศาลากลางมันยังตัดเลยอ่ะแล้วถ้าคิดว่า
โอ้โหตายละ
เจ้าหน้าที่ไม่รู้ไม่เห็นนี่เป็นไปไม่ได้นะใช่ไหม
เราเคยคุยกันนอกรอบมันอาจจะมีบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับการขนไม้พยูงเนี่ย
เขากระซิบบอกว่าให้ไปดูบ้านคนใหญ่คนโต
บ้านคนที่รับอาชีพราชการ บ้านคนมีสี
พื้นไม้ไปดูบ้านเขาพื้นไม้เขาอะ
นะฮะ
ตายไก่กาอย่างเราเนี่ยก็ได้แค่กระเบื้องอะ
ดูบ้างตรวจสอบบ้าง ถูก
ถ้า
กระเบื้องถูกๆด้วยนะ
รวยไม่พอนะต้องมีอิทธิพลนะมันถึงได้ใช้ไม้พวกนี้
ใช่ครับ ไปอีกที่หนึ่งว่าจอยยังไม่หมดนะฮะเมื่อสักครู่นี้อุบลราชธานีคราวนี้เราไปที่จังหวัดขอนแก่นแม้แต่ละที่เรารายงานมาอีสานทั้งนั้นเลยนะฮะขอนแก่นมีตำรวจทางหลวงขอนแก่นเขาออกตรวจตาทางท้องถนนนะฮะไปที่บริเวณกม.ที่366ถนนมิตรภาพ
ค่ะ เฮ้ยรถคันเล็กๆเนี่ยนะ
รถแจ๊สป้าจอยเป็นรถแจ๊สตำรวจกำลังตรวจสอบนะทีนี้สังเกตเห็นรถแจ๊สคันหนึ่งขับมา
โอ๊ ยตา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 ย
ลักษณะเหมือนบรรทุกของหนักก็สงสัยไว้เลยว่าบรรทุกไม้พยุงหรือเปล่าก็เลยบอกว่าเรียกให้หยุดแต่ว่าเขาไม่หยุดขับหนีอีกเช่นกัน
โอ้โห เอา
ขับหนีไปจนถึงกม.ที่387ถนนมิตรภาพที่อำเภอเขาสวนกวางทีนี้ไอ้คนขับมันเห็นว่าโจรตัวแล้วมันคงหนีไม่พ้นมันทำยังไงรู้ไหมมันจอดรถเปิดประตูแล้วก็เอาตัวมันเนี่ยวิ่งเข้าป่า
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทิ้งรถเลย
ทิ้งรถไว้พร้อมกุญแจให้ขับเลย
เอาดีจัง
ไปแต่ตัวนะฮะตำรวจก็ทำการยึดกุญแจไว้แล้วก็ยึดไม้พยุงที่ค้นพบนะฮะเป็นไม้พยุงทั้งหมด7ท่อน
เออเออเออ โอ้โห
ขนาดความยาว 1 ถึง 1.5 เมตร
โอ้โหเค้ก
ทีนี้เอาทะเบียนรถที่ติดมากับรถคันนี้ไปตรวจสอบพบว่าเป็นป้ายทะเบียนรถของคนอื่น
เออ
ตำรวจก็เลยเอาเลขทะเบียนตัวถังรถเนี่ยไปตรวจสอบซิว่าไอ้รถคันนี้เป็นของใครสรุปแล้วรถคันนี้เป็นรถคนที่ครอบครองรถเนี่ยเป็นคนสงขลา
ค่ะ อ้าว
แล้วแผ่นป้ายทะเบียนสติ๊กเกอร์ต่างๆที่ติดตามหน้ารถของปลอมหมดเลย
ก็ปลอมหมดเลยดิ อุ้ยตายเธอดูสิเนี่ยไอ้รถแจ๊สก็คันเล็กนิดเดียวอ่ะ
เขาเอาเลาะเบาะเอาหมด
แต่เต็มพื้นที่เลยนะคือ
ใช่เลาะบงเลาะเบาะ
เรียกว่าตบตาเจ้าหน้าที่ทุกรูปแบบแล้วใครจะไปคิดว่าไอ้ร
เอาแจ๊สธรรมดาเล็กๆเนี่ย
ถคันเล็กๆอย่างนี้มันจะอัดไม้พยุงโอ้โหกี่ท่อนนะ
7 ท่อน
กี่ล้านก็ไม่รู้นั่นน่ะ
โอ้โห
ตาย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 
มากมายมหาศาลนะฮะ
นี่ตอนนี้เป็นช่วงพลิกแผ่นดินตามล่าหาคนชั่ว
นี่ถ้าอยาก
ที่มันเอาไม้พยุงไปแอบขายให้เพื่อนบ้าน ดีใครมีเบาะแสบอกทหารนะคะ
ครับ
ทหารกับตำรวจกำลังสนธิกำลังกันนะคะแล้วก็ตามแนวชายแดนไทยกับเพื่อนบ้านด้านฝั่งตะวันออกเนี่ย เขาจะเป็นจุดที่เอาไม้ไป
ครับ
จะเป็นลาวหรือจะเป็นกัมพูชาเนี่ยเขาจะเอาไม้ออกไปหลายเส้นทาง
ใช่ป้าจอยแล้วก็มูลค่าที่เขาซื้อมาเนี่ยไอ้สมมติว่าเค้กไปซื้อไม้พยูงมาเค้กซื้อมา100อ่ะเค้กขายที่200อ่ะคือ1เท่าตัวเลยนะสมมติเราซื้อมา1ล้านแล้วขายได้ 2ล้านอ่ะ
ค่ะ นี่ไง มันคุ้มเสี่ยง ไอ้คนพวกนี้ มันคิดว่าเงินเนี่ยซื้อชีวิตมันได้นะมันทำอะไรไม่คิดนะเอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเอา
นะฮะ
กฎแห่งกรรมไปสาปแช่งแล้วกัน
ครับ
กฎหมายทำอะไรไม่ได้เอากฎแห่งกรรมแล้วกัน
นี่แน่นอนต้องการตบตาเจ้าหน้าที่ในการใช้รถคันเล็กมาขนนะฮะอ่ะขนทีละ7ท่อน7ท่อนนะฮะ
ตอนนี้ใครมีเบาะแสแจ้งนะคะต้องแจ้งเท่านั้นเราต้องกำลังช่วยกันทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยน่าอยู่ขึ้น
ครับ ครับ
คนไม่ดีต้องไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะให้อยู่ที่อื่นเลย
ต้อง get ออกให้หมดเลยนะฮะคุณผู้ชมส่งข้อความมาอยากได้ทั้ง candy แล้วก็อยากได้ทั้งเสื้อเดี๋ยว
<laughs>
เอาสักวงเล็บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวข้อความมันจะไม่พอพิมพ์
เอาสักอย่าง เอาสักอย่างอันนี้เอาสักอย่าง
เดี๋ยวข้อความจะไม่ได้ทักทายกันนะเอาสักอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวนี้เริ่มขำอ้าวมาอีกเรื่องหนึ่งจำนำข้าว
โครงการจำนำข้าวนะปิดฉากลงมันที่เรียบร้อยแล้วเรียกว่ารุดม่านสนิทแล้วนะฮะ
ล็อกก่อนด้วย
ใช่แล้วนะฮะโครงการจำนำข้าวการจ่ายเงินในโครงการนี้ในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรสิ้นสุดลงแล้วตั้งแต่วันที่ 17 นะฮะ
สิ้นสุดกันท
อย่ามาชาตินี้ชาติไหนเลยนะฮะการจ่ายเงินก้อนสุดท้ายเป็นการปิดฉากโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลยิ่งลักษณ์โดยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำโครงการจำนำข้าว
ี
5 รอบการผลิตจ่ายเงินไปทั้งสิ้นกว่า8แสนล้านบาทนะฮะ
โอ้ยตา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 ย
สำหรับเงินในโครงการนี้ถ้ามีการหักลบรายจ่ายกับรายได้ขายข้าวคงเป็นภาระทั้งสิ้น6เกือบ7แสนล้านอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ไม่รวมกับมูลค่าข้าวในสต็อกคงเหลือที่ประเมินกันว่าก่อนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ยุบสภามีปริมาณสต็อกข้าวประมาณ 16 ล้านตันประเมินแล้วจะขาดทุนประมาณ5
คือ
แสนล้านป้าจอย
ก็นี่ไงแล้วก็เรายังเหลือข้าวที่ยังขายไม่ได้อีกถ้าคิดบวกนะถ้าคิดบวกถ้าเราเอาข้าวที่อยู่ในสต็อกไปขายได้เนี่ยเอาซักขายได้เงินสัก200,000 ล้านบาทกลับมา
ครับ
ก็หักลงไปอีกได้นิดหน่อย
คือที่บอกว่าขาดทุน5 แสนล้านบาทเนี่ยเป็นการประเมินขั้นสูงสุดเลยนะป้าจอยประเมินขั้นสูงสุดที่ว่าจะได้ตันละประมาณ10,000
ถูก ตันละ 20,000
กว่าบาทแต่ถ้าเกิดเอาไปตรวจสอบจริงๆแล้วนี่นะฮะมันการประเมินต่ำกว่านี้จะขาดทุนเยอะมากกว่านี้อีก
นี่ เอาแบบตัวเลขแบบไม่ได้โกหกเลยนะเขาบอกว่าเกือบ900,000
ฮะ
ล้านนะ
โอ้น้องจะเป็นลม
ใช่น้องขา
น้องจะเป็นลม
นี่ ไอสนามบินสุวรรณภูมิอะเท่าไหร่สนามหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายสร้างมันอะตีกลมๆนะตีกลมๆแสนล้าน
ฮะ แต่
สร้างไอ้นี้ได้กี่อันสร้างสุวรรณภูมิได้กี่อัน
9 สนามอ่ะ 9 ส่นามบินอ่ะ
ใช ใช่เอางี้ถ้าน้องคิดว่ามันดูไกลตัวไปเอารถไฟฟ้าละกันหนึ่งเส้นทางนะคะสักระยะ10
อ่าฮะ
กิโลเมตรนะคะ
ครับ
รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะใช้เงิน 20,000 ล้านค่ะ
20,000 ล้าน
แล้วน้องจะได้รถไฟฟ้าใต้ดินกี่สาย
โอ้ยคูณไม่ถ้วนป้าจอยคูณไม่ทั่วเลยน่าจะทั่วกรุงเทพมหานคร
ทั่วไหม นี่ไง นี่ไงป้าก็จะบอกว่าเงินงบประมาณแผ่นดินบ้านเมืองไทยของเรามีไหมมีแต่มันถูกเอาไปจัดการแบบผิดที่ผิดทางแล้วก็ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายจนและยังคิดไม่เป็นน่ะประเทศเราเนี่ย
ครับ อ่ะก็ประเมินว่าขาดทุนเบื้องต้นนะฮะ 5 แสนล้านบาทเดี๋ยวทางด้านของคสช.เขาจะไปตรวจสอบละเอียดลึกๆอีกทีว่าสรุปแล้วมันขาดทุนเท่าไหร่เดี๋ยวคงจะมีการจัดการกัน
ฮะ จ้า ตอนนี้ขั้นตอนแรกคือไปตามโกดังก่อนไปดูก่อนตกลงไอ้ข้าวที่มัน
ครับ
เก็บกันไว้นะมันเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะเอามาคำนวณดูอ๋อถ้าเอาข้าวเรามีขนาดนี้ถ้าเราไปขายจะได้เงินขนาดนั้นขนาดโน้นบวกลบคูณหารแล้วเราจะขาดทุนจริงๆเน็ตๆน่ะกี่บาท
ใช่ครับ
แล้วก็อย่าลืมเรื่องคดีนะคะเดี๋ยวต้องตามต่อนะคะ
ยังไม่จบนะ
ทั้งคดีแพ่งคดีอาญาคดีทุจริตเอาแยกกันเป็นเรื่อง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 
ครับ เขายังมีการตรวจสอบกันอยู่นะป้าในเรื่องของการที่จะขอเพิ่มพยานต่างๆเนี่ยคดีนี้ยังไม่จบไปนะฮะปปช.ก็ดำเนินการอยู่นะฮะ
ถู ก คุณผู้ชมบอกว่าเสื้อเนี่ยไม่มีขายเอาเสื้อดีกว่า
<laughs> ถูกนะมาที่เรื่องราวของโครงการรับจำนำข้าวต่ออีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะฮะป้าจอย
มีอะไร
ชาวบ้านไงเขาไปเอาเงินที่ธกส.ได้เงินมา
เมื่อวานเขาจ่ายวันสุดท้ายนี่
ก็ใช่ไงไปเอาเงินมาเสร็จปุ๊บ โดนปล้นระหว่างทางคืออย่างนี้คุณผู้ชมชาวบ้านท่านหนึ่งนะฮะคุณพี่อรสาเนียมคำอายุ37
อุ๊ยตาย ยังไงอะ
ปีเธอเป็นชาวนาอยู่ที่ตำบลลาดบัวขาว
ค่ะ
ที่บ้านโป่งราชบุรีนี่แหละตอนเช้ามาเธอก็แว้นมอเตอร์ไซค์ของเธอเลยไปที่ธกส.สาขาบ้านโป่งนะฮะไปรับเงินในโครงการรับจำนำข้าวที่เธอยังคงค้างยังไม่ได้มาเนี่ยจำนวน
โอ
144,000 พอได้เงินมา 140,000เธอก็เอาใส่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ทีนี้แทนที่เธอจะกลับบ้านเธอยังไม่กลับเธอก็แว้นแต๊ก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 ไปนะฮะเพื่อที่จะไปโรงสีศิวะมหาเทพใกล้ๆบ้านเพื่อจะไปรับเงินค่าข้าวนาปังที่เธอนำไปขายเป็นเงินสดกับโรงสีได้อีก
้ ค่ะ ไปทำไม อุ้ยตาย
940,000แต่ไอ้เงินเอ้ยโทษขอโทษครับได้
90,000
94,000แล้วก็แว้น
เกือบ 200,000แล้วนะ
ใช่ทีนี้ไอ้เงิน 94,000 ที่ได้มา ใส่ในกระเป๋ากางเกงไม่ได้ซ่อนไว้ในมอเตอร์ไซค์พอได้เงินจากโรงสี 94,000 เสร็จปุ๊บขับอยู่มีกระบะคันหนึ่งป้าจอยขับมาประกบตัดหน้าแล้วบอกให้ลงจอด
อ้าว
เธอก็นึกว่าเป็นเพื่อนบ้านของเธอเธอก็ลงจอดเพื่อจะคนลงไปคุยกัน
จะคุยกันอ่ะ
สักพักผู้ชาย3คนในรถ2คนมันลงมาสวมหมวกสีดำปิดบังใบหน้าลงมาแล้วเอาปืนจี้ด้านข้างแล้วบอกว่าอยู่เฉยๆนะแล้วเอาเงินที่มีทั้งหมดเอามาด้วยความกลัวป้าจอยเธอก็เลยเอาเงิน
ว้าย
94,000 ที่เอามาจากโรงสีเอาให้เขาไปหมดเลย
มันต้องรู้
และทีนี้ ด้วยความกลัวอย่างหนึ่งว่าใต้เบาะฉันมีอีกแสนกว่าฉันจะทำยังไงคุณพี่เขาเลยเอากุญแจรถมอเตอร์ไซค์เคลี้ยงเข้าป่าข้างทางไป
อุ๊ยแกก็ ยังแก้ปัญหาได้ดีนะ
ใช่ แล้วไอ้โจรน่ะที่มัน
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้แล้วมันได้แค่ 90,000 ปุ๊บด้วยความกลัวจะมีใครตามมามันก็เลยขับหนีไปก็เลยได้แค่ 94,000
ค่ะ โอ้ยตายพระเจ้าคุ้มครองดีดีอ่ะอันนี้ก็คือโชคร้ายครึ่งทางแต่ มันต้องรู้เค้กเชื่อไหม
ก็นี่ไงตามข่าวบอกคนร้ายน่าจะตามคุณพี่อรสามาตั้งแต่ออกจากโรงสี ทีเนี้ยมันต้องมีคนรู้ว่าพี่เขาไปเอาเงิน 94,000 มาจากโรงสี
คนใน คุณตำรวจบอกว่า พอไอ้รถคันพอคุณพี่เขาไปแจ้งความก็สกัดจับไม่มีเบาะแสแต่รู้ว่ารถไปทางไหนใช่ไหม
ใช่ฮะ
หาตัวยังไม่ได้
ฮะ
คุณตำรวจก็ไม่ต้องอะไรมากค่ะไปสอบถามอีโรงสี
ไปที่โรงสีก่อนอันดับแรก
ไปดูว่า ไอ้ใครที่มันเป็นหนอนบ่อนไส้ใครที่มันแบบว่าดูมีพิรุธเรียกมันสอบให้หมดเลย
ครับ ไปเชิญอาเฮียมาสอบก็ได้อาเฮีย
ใช่ลูกน้องลูกจ้างอะไรฝ่ายสมุบัญชีคนที่เขารู้ว่าวันนี้นะไอ้พี่ผู้หญิงคนนี้จะต้องไปเอาเงินเนี่ยมีใครรู้บ้าง
ถูกเราจะรู้ได้ไงป้าจอยถูกไหมเพราะว่าเราถ้าเกิดเราสวนกันตามท้องถนนเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าพี่เขาพกเงินหมื่นเงินแสนอยู่ติดตัว
คนในคนใน
ไม่อยากจะพูดยาวกว่านี้เดี๋ยวหาว่าเป็นการปราบปราม
แต่ จริงอันนี้จริงอันนี้จริงแต่ว่าคนแบบนี้เนี่ยนะมันจิตใจทำด้วยอะไรกว่าเขาจะได้เงินก้อนนี้เนี่ยนะเขารอมาครึ่งปีอะเค้กเดือดร้อนไม่มีจะกิน
ครับ
ค่าปุ๋ยค่ายาติดหนี้นี่เขาบอกเขาก็เตรียมตัวจะเอาไปจ่ายหนี้ต่างๆใช่ไหมล่ะ
น่าสงสาร ใช่เพราะว่าพี่เขาบอกว่าไปเอาเงินจากธกส.เสร็จปุ๊บก็จะไปเอาเงินจากโรงสีแล้วยังไม่เข้าบ้านเพื่อจะไปซื้อปุ๋ยซื้อนู่นซื้อนี่เพื่อจะกลับบ้านทีเดียวตอนสุดท้ายแต่จังหวะระหว่างทางที่เอาเงินจากโรงสีมาเนี่ยโดนปล้นไง
ค่ะ นี่ต้องจับให้ได้นะคะแล้วเอามันมาประจานนะคะไอ้คนแบบนี้เนี่ย
โอ้ขอให้จับให้ได้อยู่สงสารเขาเงินแสนน่ะ
จับให้ได้นะ โอ้ยตาย5 บาท10 บาท ก็ห้ามถึงเวลาที่จะแก้กฎหมายหรือยังลักจี้ชิงปล้นเนี่ยนะไปติดคุก2
ใช่ครับ
เดือนมันก็ออกมาทำอีกแล้ว
อย่าดูมูลค่าของว่าจี้เท่าไหร่จี้ 100 ติด2 วันไม่เอา
อย่าอันนี้เลิกคิด อันนี้เลิกคิดมันสร้างพฤติกรรมไม่ดีเนี่ยสมมุติว่าเค้กเนี่ยติดสร้อยเพชรแล้วป้าเอามาอย่างเงี้ย
ใช่ เข้าคุกเลยนะ
กับสร้อยทองมูลค่ามันต้องเท่ากันนะเนี่ย
ถูกเพราะดูที่พฤติกรรมว่าคุณเขาตั้งใจในการขโมยของนะฮะ
อ่ะใช่ ใครสนับสนุนว่าจะต้องมีการแก้กฎหมายเพื่อทำให้พวกมิจฉาชีพที่ลักจี้ชิงปล้นเนี่ยมันได้รับโทษหนักกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้หน้าจอช่วยกันรณรงค์ได้นะ
สวัสดีค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการยุติธรรม
ฉันนั่งหลายกระทรวงเหลือเกิน
<laughs> พักสักครู่ก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามปากตลาดกันต่อฮะ